หนึ่ง สอง สาม เทส วันนี้นูจะมาทำคลิปแซะ อุ๊ย หนวด หนวดเบี้ยว เอาล่ะ เรามีอุปกรณ์การแซะ นั่นคือเสียมขนาด สี่สิบห้า เซนติเมตร เอาล่ะ เรา ว้าย เราจะแซะอะไรดี แซะตะไคร้ หรือว่ามันสำปะหลัง อันนี้ผักหวาน นี่กองปุ๋ยหมัก อืม แซะต้นชะพู หรือว่าแซะข่า แล้วมีข่า ตะไคร้ นู่น ใบมะกรูด อ่า ครบเครื่องต้มยำ เวลาเราจะทำต้มยำหรือกินอะไร เราก็ต้องแซะ แซะหน้าดิน แซะตะไคร้ขึ้นมากินอย่างนี้ โอ้ย เหนื่อย หรือว่าเราจะแซะข่า ผักหวาน นี่มะละกอ พืชล้มลุกอยู่ได้ไม่ถึงปีก็ตาย วันก่อนนั่นขุดมันสำปะหลังไป สี่ห้าคนยังไม่ยุบ อันนี้ก็ต้นมะกรูด เราจะมา อันนี้กองปุ๋ยหมัก แซะหน้าดิน ต้นมะกรูด เงียบ เงียบ เฮ้ย เหนื่อยจังเลยเว้ย โอ้ มีซากลูกนกด้วย ใช่ ซากลูกนกใช่ไหม น่าจะซากลูกนกนะ อืม มันไม่น่าตายเลยเนี่ย โอ้ ซากอะไรอ่ะ จิ้งเหลนหรือเปล่า โอ้ย เหนื่อย ถือกล้องไปกับ เรากำลังแซะ อาการแซะนี่คือการใช้อุปกรณ์บางๆ แซะหน้าดินขึ้นมา หรือว่าจะขุดหาไส้เดือนไปตกปลา อืม ไม่ดีทำบาป อันนี้ต้นย่านางที่เขาไว้กินกับหน่อไม้ เวลาทำต้มยำเราก็ต้องมีมะกรูด ก็ว่าทำคลิปแซะไม่ใช่เหรอ แซะหน้าดินต้นมะกรูด แงะแงะแงะ จริงๆเขาต้องแซะหน้าดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยแต่เราใส่ไปแล้ว เป็นการแซะหน้าดินที่ไม่ทำร้ายใครแต่อาจจะเดือดร้อนไส้เดือนนิดหน่อย จริงๆนะ อืม อันนี้ต้นเชอร์รี่อยู่ประมาณสิบกว่าปีแล้วโทรมแล้ว อืม จริงๆมันสำปะหลังนี่ขุดเอาไปต้มมันกินเรียบร้อยแล้ว อืมถ้าประเด็นแซะมันเร็วกว่านี้เราคงได้ ทำคลิป แซะมันสำปะหลังขึ้นมากิน เอาละ ตอนนี้มันสำปะหลังรุ่นใหม่ปลูกไว้แล้วมันสำปะหลังนี่คือต่อต้นมันสำปะหลัง รออีกสักหลายเดือนแล้วมันจะมีหัวมันมากิน อืมส่วนข้างๆนี้นั่นต้นพลูคาว เอาไว้เป็นเครื่องปรุงอืมแต่ว่าเรายังไม่มีแผนจะทำต้มยำก็เลยไม่ไปแซะหน้าดินเอาข่ากับตะไคร้มากินนะฮะ เอาละเรา กลับไป ตรงนี้ นี่คือ นูอินเลียวไลท์ ตบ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  ไปกันก่อนนะฮะหวัดดีฮะ